สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย 5 ดาบนะคะ Page of Wands High Priestess 3 เหรียญนะคะ 1 ดาบ 8 เหรียญ แซง เป็นไพ่ Tower นะคะ 10 เหรียญ 9 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Steadfastness ก็ขอเป็นคำเตือนก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ของตัวเราให้ดี บางทีอาจจะเผลอโกรธหงุดหงิดง่าย แล้วทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปเนี่ย มันก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนมีปัญหาตามมาได้ ขอให้คุณพยายามควบคุมสติอารมณ์ให้ดีนะ มันก็จะทำให้มีสิ่งดีๆ มีโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนชีวิตมันกำลังดีขึ้น แต่ด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ อารมณ์ร้อนมันก็อาจจะทำให้คุณพลาดสิ่งดีๆไปก็ได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีกันย์ แต่ก็มีเรื่องดีๆนะอีกหลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะกำลังบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆอยู่ก็ได้นะ ซึ่งมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จนะคะ แค่คุณกล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะทลายความกลัว ความกังวลใจออกไป มันก็ส่งผลดีแล้วนะ กล้าทำมันก็ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้าง การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มันมักจะยากในช่วงแรกๆ ก็ขอให้อดทน มีความเพียรพยายาม ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ บางคน อาจจะกำลังทำงานที่ใหม่ทำธุรกิจใหม่ๆทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะนะก็ขอให้มันเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็จะทำให้คุณโดดเด่นประสบความสำเร็จนะก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศี กันนะคะมีไพ่ High Priestess ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์อาจจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานเก่งจนได้รับคำชมหรืออาจจะด้วยภาพลักษณ์โดยรวมของเราเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ทำให้มีคนอยากเข้าหาคุณอยากมารู้จักกับคุณก็ได้นะคะเสน่ห์ที่มาจากการทำงานหรือมาจาก การพูดการสื่อสารนะการเข้าหาคนต่างๆมันก็เหมือนเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณด้วยหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการทำสวยทำหล่อก็ได้นะคะไปทำศัลยกรรม นะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเหมือนช่วยเสริมเรื่องของบุคลิกภาพก็ได้แต่ว่าจะไปทำสวยทำหล่อที่ไหนเนี่ยก็ดูดีๆด้วยนะคะอย่าเห็นแก่ราคาถูกอย่างเดียวนะเพราะถ้าทำออกมาไม่ดีมันก็อาจจะทำให้ต้องไปแก้ไขเสียเงินเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีกนะคะแถมยังเสียความรู้สึกด้วยนะก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีบางทีความสวยมันก็ความสวยความหล่อเนี่ยมันก็ต้องมาจากภายในนะของตัวเราด้วยนะคะแล้วก็มีดวงที่คุณจะได้รู้จักคนมากขึ้นได้เข้าสังคมใหม่ๆมีเรื่องของการเจรจาการสื่อสารคุณอาจจะไปเป็นคนกลางเพื่อไปไกล่เกลี่ยปัญหานะเพื่อไปเหมือนเป็นประสานนะความขัดแย้งอะไรบางอย่างก็ได้นะคะแต่ก็ เซฟความปลอดภัยของตัวเราด้วยอย่าไป ออกรับหน้าแทนคนอื่นมากเกินไปเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะหรือไม่อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่แบบเป็นกลุ่มเป็นทีมมากขึ้นอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะก็จะย้อนมาที่ไพ่5ดาบอีกนั่นแหละนะก็รับฟังกันให้มากขึ้นรับฟังในความคิดเห็นต่างจะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้เราอยู่ในสังคมของคนที่ต่างมีความคิดที่มันเป็นของ ตัวเองนะคะเราก็มีความคิดของตัวเราเองนะก็ขอให้รับฟังให้มากขึ้นพูดจากันด้วยเหตุและผลจะทำให้หาจุดลงตัวแล้วก็การทำงานร่วมกันมันก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีโชคลาภที่ดีที่มาจากเพื่อนมาจากมิตรสหายมาจากสังคมที่คุณอยู่นะคะอาจจะเป็นโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะก็เหมือนไพ่1ดาบนะคะอาจจะมีความท้าทายใหม่ๆเข้ามา งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ซึ่งมันอาจจะต้อง ใช้ประสบการณ์เยอะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจค่อนข้างสูง ก็ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเรา อะไรก็ตามแต่ถ้าเราตั้งใจนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ แล้วก็มีดวงที่อยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือคู่แข่งด้วยนะไม่มีใครจะทำอะไรคุณได้นะคะ แข่งขันอะไรมักจะได้รับชัยชนะ หรือบางท่าน อาจจะอยู่ในช่วงของการประเมินผลงานอยู่ก็ได้นะคะกำลังถูกพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะก็จะผ่านการพิจารณาได้มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะคะ ดังไพ่นะ Steadfastness แต่ว่ายิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาว เราอาจจะต้องทำงานภายใต้ความกดดันนะ อาจจะต้องมีความมุ่งมั่นให้มากขึ้น แต่ก็จงใช้อำนาจของเราในทางที่ถูกที่ควรด้วยนะคะ เมื่อคุณมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายคนนะก็ต้องใช้อำนาจในทางที่จะปกครองคนด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียง แล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกัน จะทำให้ลูกน้องรักนะแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของคุณทำงานให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ขอให้คุณก้าวข้ามความกดดันต่างๆ ก้าวข้ามความคาดหวังนะคะ บางทีไม่มีใครกดดันตัวเราหรอก ตัวเรานั่นแหละนะกดดันตัวเราเอง คือบางทีก็เข้าใจแหละว่าเราอยากได้ความสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ถ้าเราทำเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างเราเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรต้องมานึกเสียใจภายหลัง มันอาจจะมีบางอย่างที่ต้องปรับต้องแก้ไข นะต้องเรียนรู้หรืออาจจะมีเรื่องของการลองผิดลองถูกบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้วิธีการทำงานที่มันส่งผลดีกับตัวคุณก็ได้นะคะนะก็ ขอให้คุณจงใช้อำนาจในทางที่ดี แล้วก็ขอให้ ตัดความกดดันแล้วก็ก้าวข้ามความคาดหวังต่างๆ ให้ได้ มันก็จะส่งผลดีกับหน้าที่การทำงานของคุณด้วยนะคะ มีดวงการเงินที่ดีมากๆนะดังไพ่8เหรียญนะคะ งานที่คุณทำอยู่ก็จะทำเงินให้อย่างมหาศาล ถ้าเป็นธุรกิจของคุณเองนี่ยิ้มรับทรัพย์กันเลยนะคะ จะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่จะได้เงินนะจากน้ำพักน้ำแรง จากการทำงานของคุณล้วนๆเลยนะคะ ก็ต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะแต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันคุ้มค่านำมาซึ่งเงินแล้วก็รายได้นะที่คุณหวังเอาไว้ด้วยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะชาวราศีกันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะอยู่หลายรายการเหมือนกันนะคะ อาจจะมีแบบ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน บางท่านนี่อาจจะถึงขั้นรีโนเวทบ้านเลยก็ได้นะ เพื่อความน่าอยู่น่าอาศัยมากขึ้น มีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ ตกแต่งสวนนะทำให้น่าอยู่มากขึ้นก็ได้ ก็เป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยภายในบ้านทำให้คนอยู่อาศัยนะอยู่แล้วมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นก็ได้นะคะ บางทีการสร้างพลังงานที่ดีภายในบ้านของเรามันก็คือการจัดบ้านทำความสะอาดบ้านนะสร้างพลังงานที่ดีเพื่อดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาบ้านของเรานะคะ ดังนั้นถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จัดบ้านทำความสะอาดบ้านบ้าง อะไรที่มันแบบระเกะระกะนะเราก็จัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะนะแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีอย่างน้อยมันก็ส่งผลดีกับสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีดวงที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่บ้านที่ดินคอนโด หรืออาจจะได้มาในแบบของมรดกตกทอด การสืบทอด การส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ จากครอบครัวนะจากคนที่คุณรักก็ได้นะคะ เป็นเดือนที่คุณ สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ใครที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเจ้าของ ถ้าจะขายที่อยู่อาศัยนะขายบ้านที่ดินต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะขายได้ ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต อาจจะมาซื้อใหม่นะคะ อาจจะมาลงทุน มาทำในสิ่งที่คุณปรารถนานะได้หมดเลย ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงินอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ด้วยนะคะเนี่ยเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะสบายอกสบายใจ อาจจะเป็นด้วยปัญหาต่างๆ มันคลี่คลาย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ความสำเร็จที่คุณปรารถนา มันกำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ มันอาจจะกำลังส่งผลดีทั้งรายได้ ความสำเร็จด้วยนะ ดังนั้นหากอยากได้สิ่งใดอยากสำเร็จในเรื่องอะไร ขอให้ลงมือทำ อย่ารอคอยแต่โอกาส อย่ารอคอยแต่วาสนาอย่างเดียวนะ เพราะว่าความสำเร็จมันมาจากการลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะนะคะความรักของกลุ่ม LGBTQ นะก็ดูจะสดใสเบิกบาน จะมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกดี หัวใจพองโตนะมีความสุขกับรักครั้งนี้ก็ได้ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่นะคะ ก็เป็นคู่รักที่มีอะไรหลายอย่างที่ค่อยๆชัดเจนมากขึ้นทั้งความสัมพันธ์ การ อยากจะสร้างครอบครัวนะสร้าง ความสุขที่ดีร่วมกันก็ได้ แล้วก็เหมือนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากทำอะไรมักจะคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันดีมากๆนะคะ หรือหากคู่รักคู่ไหนที่อาจจะทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ก็ถึงคราวที่ต้องหันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน คุยกันด้วยเหตุและผลนะ อย่าใช้อารมณ์ แล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าไป รื้อฟื้นเรื่องเก่าๆนะคะนะเอามาพูดให้มันเป็นประเด็นเข้าไปอีกนะบางทีกำลังจะดีๆกันแล้ว แล้วเอาเรื่องเก่ามาพูดเนี่ยก็อาจจะโกรธกันต่อก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะค่อยๆจบปัญหาทีเรื่องดีกว่านะอย่าไปสร้างประเด็นอะไรใหม่นะคะ ก็ขอให้มีความเข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้น จะทำให้เป็นคู่รักนะที่มีความสุขมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเดือนแห่งความรักนะคะ คนรักอาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์ของขวัญแทนใจ อาจจะไม่ได้มีราคาสูงหรือแพงอะไรมาก แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจให้กับคนรับนะคะหรือเราอาจจะเป็นคนให้นะเป็นคนมอบหรือเป็นคนได้รับก็ได้ ก็ใจฟูทั้งคนให้แล้วก็คนรับนะคะ มันก็ต้องมีบ้างแหละนะที่แบบโมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อเป็นการแสดงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะคะก็เป็นราศีที่อาจจะต้องระวังเรื่องของการควบคุมอารมณ์ให้ดีมีการ บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดี อาจจะต้องมีการเข้าพบเหมือนกันการพบปะผู้คนมากขึ้นก็ได้นะคะ ต้องเข้าสังคมใหม่ๆนะก็ระวังเรื่องของการพูดการสื่อสารให้ดี ควรจะสื่อสารให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดนะคะแล้วก็ความขยันหมั่นเพียรก็จะนำมาซึ่งเงินนะรายได้ที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ